สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอนำทุกท่านรับชมสรุปข่าวประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี และคณะเดินทางตรวจเยี่ยมโรงไฟฟ้าเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำ โดยมีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และนายชาญณรงค์ จันทมงคล ผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์นายสิริรัตน์ บำรุงเสนา นายอำเภอศรีสวัสดิ์ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ได้เดินทางไปเยี่ยมที่ศูนย์ศึกษา และพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เขื่อนศรีนครินทร์ เพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการโคกหนองนาโมเดล หลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกา ได้เดินทางต่อไปยังโรงเรียน บ้านบนเขาแกงเรียง อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นประธานมอบห้องเรียนสีเขียว ซึ่งเป็น Smart Green Learning Room แห่งที่สิบพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการและผลงานของนักเรียน โรงเรียนบ้านบนเขาแกงเรียงอีกด้วย วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตร เพื่อถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมา นายอธิสรรอินตรา นายวุฒิพงศ์สุภาวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกภาคส่วน ตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์และสามเณรจำนวน สามสิบเจ็ด รูป เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องมณีเมืองกาญ ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แพทย์หญิงเดวิกาชัยโกมินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี และนางสาวเกษรินเย็นจิต ประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และคัดแยกขยะในครัวเรือน การขับเคลื่อนธนาคารขยะ การส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย รวมทั้งโครงการรวมพลังสร้างบ้านอุ่นรัก ร่วมสวมใส่ผ้าไทย ใช้สินค้าไทย ร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำพัฒนาอย่างยั่งยืน คืนคนดีสู่สังคม โดยมีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมเป็นสักขีพยาน วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ณ วัดลาดประชุมชนาราม วัดท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายอาทิสารอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีตักบาตรร่วมบุญ เทิดทูนสถาบัน เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณร เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายประสิทธิ์ปิ่มบุญ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน เข้าร่วมในการประชุม โดยจังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย รวมถึงเป็นการนำทุนทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีศักยภาพในพื้นที่ มาส่งเสริมให้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยว ให้มีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมภายในจังหวัดกาญจนบุรีให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ที่สนามหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวสันต์ ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม และนายโอภาสต้นทองศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี อ่านสารวันเด็กของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนทุกภาคส่วน รวมไปถึงเด็กและเยาวชนผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยในงานมีกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้ตระหนักในความสำคัญและยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมบุษราคัมชั้นหนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี พระเทพปริยโสพล เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สวดเจริญพระพุทธมนต์ และร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีบูชาบุรพาจารย์ และรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ พร้อมมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด โดยมีนายโอภาสต้นทองศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันครู และอ่านสารวันครูจากนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมในพิธี ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายนนทภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยนายธรัตน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติกาญจนบุรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภภักวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วย ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และกลุ่มพลังมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี พลโทอมาตย์ บุญสุยา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง พร้อมคณะ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และคณะผู้บริหารจังหวัดให้การต้อนรับ จากนั้นได้ร่วมกันประชุมกับคณะศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อให้การปฏิบัติงานตามนโยบายความมั่นคงแห่งชาติ มีการจัดระเบียบชายแดน การป้องกันแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและยาเสพติด ให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่การปฏิบัติงานด้านความมั่นคง โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่ดีต่อกันในอนาคต เพื่อนำไปสู่การขยายผลปัญหาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวันยุทธหัตถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมา นายวุฒิพงศ์สุภวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โดยจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดพิธีถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดีต่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ในวันเดียวกันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณสนามบินกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรี ตำบลลาดย่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล โดยมีพลตรีวุฒิยาจันทมาศ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหาร และกำลังพลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีประกอบพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่หอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดเทวสังฆาราม ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับศิลปินดารา และผู้สนับสนุนในกิจกรรม ซุปตาพาทำบุญ พร้อมมอบของที่ระลึกให้กับผู้สนับสนุนในกิจกรรม โดยมีศิลปินดารานำทีมโดย เจมส์จิรายุ ก๊อตจิรายุ เกตวรินทร์ กิตดนัย ก๊อฟอนุวัฒน์ รวมถึงภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรีร่วมกับคณะทำงานภาครัฐและเอกชน และศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ในสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า จัดกิจกรรมซุปตาพาทำบุญวิถีศรัทธาพระป่าทางน้ำแม่น้ำแควกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสังคม พร้อมทั้งระดมทุนทรัพย์ จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และเป็นกองทุนไว้ดูแลผู้ป่วย ให้กับศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ในสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า จากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เข้าร่วมเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมอง เรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในหัวข้อ นโยบายและการขับเคลื่อนกาญจนบุรีสู่ความยั่งยืนแบบเป็นรูปธรรม และเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาสมเด็จพระญาณสังวร นายอดิศรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นำทีม วี ไอ พี กาญจนบุรี ร่วมแข่งขันฟุตบอลดาราการกุศลพบกับทีมสตาร์ไรเดอร์ โดยกิจกรรมภายในงานยังมีการรับบริจาคทอดผ้าป่าจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อช่วยสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ และกองทุนดูแลพระสงฆ์อาพาธให้กับศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ในสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมสังขละบุรีชั้นหนึ่ง โรงแรมริเวอร์แควร์ จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการ เสริมสร้างความรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางจงกลสุวรรณานนท์ จัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าว เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ ผู้ที่ประสงค์จัดจ้างแรงงานต่างด้าว ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบแนวทางการนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างตาม เอ็ม โอ ยู เพื่อให้การสนับสนุนการจัดจ้างแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย ในวันเดียวกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สี่ ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนายอุทัยขันทอง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายวาทิตมาไพศาลศิลป์ รักษาราชการแทนนายอำเภอท่าม่วง หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมมอบสิ่งของพระราชทาน โดยวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บ้านเลขที่ดังกล่าวได้เกิดอัคคีภัยขึ้น ส่งผลทำให้ทรัพย์สินและบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหนึ่งหลังคาเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนสี่ราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบเหตุอัคคีภัย จึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับราษฎรผู้ประสบภัย วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภักวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมการประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา รวมถึงผู้ประกอบการแพที่ให้ความร่วมมือกับจังหวัดกาญจนบุรีในการจัดระเบียบแพเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้านสิ่งแวดล้อมของจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกา ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รับมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งได้จัดพิธีมอบพร้อมกันกับส่วนกลาง โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบตราสัญลักษณ์ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน ได้รับรู้และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ที่บริเวณหน้าพระพลา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีงานประเพณี แรมสองค่ำเดือนยี่ ยุทธหัตถีบ้านดอนเจดีย์ โดยมีนายธงชัยสุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุง ที่ปรึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภักวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้วันแรมสองค่ำเดือนยี่ของทุกปี ซึ่งตรงกับวันชนะศึก ประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนเจดีย์ได้ร่วมกันทำพิธีบวงสรวง และทำบุญอุทิศส่วนกุศล เป็นพระราชกุศล รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเหล่าทหารผู้เสียสละเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้ลูกหลาน จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ